ครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายตัวหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวนะครับ ควายแม่สาวอายุประมาณสิเข้า 2 ปีครับผมนะครับ เป็นควายหน่วยก้านดีนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจน ลำตัวยาวครับผมนะครับ หน้าเขาเปิดสวยนะครับ บ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนของเขา บ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสองอ่องนะครับ ถุงเท้าขาวนะครับ ลำโตดี ลำโตดีนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งท้ายจักหน่อยครับผมนะครับ เบิ่งท้ายครับผม หางเลิกหางสวยครับผม ควายตัวนี้ท้ายดีท้ายสวยนะครับ ควายหางพั่วนะครับ หางพั่วดีดีนะครับ หางเลิกหางลามนะครับ เป็นควายอัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมได้ 130 35 ได้ครับเด้อ แต่วิทย์ภูเขียวสิประกันต่ำๆ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับผมนะครับ สิประกันต่ำๆ ไว้ว่า 133 ครับผมนะครับ 133 วิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งรอบตัวอีกเทื่อนึงครับผม เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เป็นควายท้ายดีท้ายสวยนะครับ ลำโตดีนะครับ หางลึกหางสวยครับผมนะครับ เบิ่งแผ่นหลังครับผมนะครับ ควายท้ายดีท้ายสวยนะครับ ควายเกรดดีๆ จั่งซี้หายากครับผมนะครับ ราคานี้หายากนะครับ เบิ่งรอบตัวกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเฉลยราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 155,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับผู้สนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 094 972 7595 ครับผมนะครับ ก็สิได้ควายแม่สาวสวยๆ นะครับ ไปผสมนะครับ มักพ่อพันธุ์ตัวใดก็จัดใส่ครับผมนะครับ สถานะของเขานี่ก็สิพร้อมผสมแล้วครับผมนะครับ เป็นแม่สาวใหญ่แล้วนะครับ พร้อมผสมแล้วนะครับ ควายตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเด้อนะครับ เล็บดีเล็บสวยนะครับ เล็บนี่เป็นกะลาบักพร้าวครับผมนะครับ เล็บเป็นกะลาบักพร้าว อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ นี่ครับผม วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรายละเอียดจักหน่อยครับผม เรื่องเล็บเรื่องหยังบ่มีปัญหาครับผม ตำหนิก็บ่มีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลาย จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ